What have you seen in your visions?
I have seen Sauron's servants. The tower. And the Black Hand.
Bring me the head of this grave walker!
They bring much suffering.
Where was your bravery when we bled your wife? Gutted your son?
Bow to me.
We bow to no one. Stand up and fight.
You cannot escape us.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Hall X Zeed นะครับ และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่นั่นก็คือ Middle-earth Shadow of Mordor ครับ ใน part ที่แปดนะครับ ซึ่งใน part ที่แล้วนะครับ ก็เราก็ต้องมาจัดการกับ The Black Hand เนี่ยแหละครับ เรานะครับ ภารกิจในตอนนี้เราก็ต้องแบน War Chief ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ แบนมันนะครับ แบนมันให้หมด ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังจะไปแบน War Chief กันนะครับ อืม ไปเถอะไปแบน จริงดิ เออ ไป เอาละใกล้ถึงแล้ว แบน War Chief ทั้งห้าตัว เอาละโอเค
Only strength of stone survives the flood. Resist the War Chief's waves, and he shall face us.
อ่า ได้แล้ว ให้ทำอะไรเนี่ย
Why haven't they come for us yet, eh? Maybe they're not real at all. Story invented by
ชิงเกอร์ดุลุก
dying hope.
ให้จับเหรอ ไม่ใช่ อืม แทง เรียบร้อย สถานการณ์ ไป หนี ปล่อยไอ้นี่ว่า เออ แล้วต้องไปไหนเนี่ย ทำอย่างนี้เปล่าวะ เออ ทำอย่างนี้อีก เออ ไป ใช่เปล่าวะ อ๋อ นู่นปะนู่นปะ
Ratanak.
ขึ้นก่อนนะขึ้นก่อน ไปไป กระโดด เขาฆ่าตัวนี้ก่อนเลย กระซวกไส้ เออ ไม่ใช่กระซวกไส้ ตรงนู้นมีอะไรไหม ตบมัน อืม ขอฆ่าหมดทุกตัวแล้วกัน เอ้า
Ranger! Finally we meet.
ลา
You are every bit as I imagined.
ลาชนัก เดอะสมอล ฟันมัน ฟันมัน เฮ้ย ตัวนู้น ไอตัวนู้น ไอตัวนู้นมันจะไปนี่ อย่า ตายเหอะ ตาย เรียบร้อย ถีบมันลวก เตะมัน เออ ใช้ท่านั้นดิ ท่านั้น อืม เออ ท่าเนี้ยแหละ ใช่เลย ฟัน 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 เคาน์เตอร์ เออ ตัดคอ ควางอะไรวะ เออ เตะหน้าแล้วแทง อืม แทงหัว จะหนีไปไหน ไม่ให้หนี เออ นี่ก็จะไปอะไร ไม่ให้ไป อุ้ย อุ้ย ไม่มีใครมาถ่วงแล้ว ลุกขึ้นมา อุ้ย อุ้ย ฟัน อืม อืม ฟันมัน เยี่ยม มีคนมา มีคนมา ตายซะ อย่ามายุ่งกับการต่อสู้ ครั้ง ครั้งนี้ ตายซะ ไอ้บ้า เออ เอาไงเนี่ย ฟันมันตายเลย และทำอะไรเนี่ย Tinker the Uruk ทำอะไรวะ Tiger Tiger คืออะไร เสือเหรอสิงโต คืออะไรวะ แป๊บหนึ่ง ผมไม่แม่นภาษาอังกฤษ แต่ทำอะไรต่อวะ เอ้า อืม แป๊บครับ ดิกแป๊บ หมดอะไรกัน ทำให้อะไรอ่ะ อืม เฮ้ย ยา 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 สวยแล้ว อ๋อ อื้อหือ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ไม่ต้องเปิดดิกแล้ว อืม มาเลยมา มันแปลว่าอย่างนี้นี่เอง โง่มาสักพักหนึ่ง เพิ่งโง่ เพิ่ง เพิ่งฉลาด เออ เอาดิ เยี่ยม เยี่ยม เอาดิ เออ ฟันมัน โอ้โห และสามสิบห้าตัว หนัก งานหนักเลย งานหนักเลยเนี่ย งานหนัก เออ โอ้โห ท่านี้มันเฟี้ยวจริงๆ เอาดิ เคาน์เตอร์ เอา เคาน์เตอร์ไม่ทัน เออ stun ดับ ไอ้เคาน์เตอร์ เออ เนี่ยแหละ ฟันมัน เออ เออ เฮ้ย ลบ กระโดด stun เออ stun แล้ว ฟัน ฟันนั่น เอ้ย ฟันคอหลุดเลย เออ เราต้องสร้างสถานการณ์มาแล้วล่ะ หนึ่งไงนู่นนู่น เคาน์เตอร์ เออ ฟันคอ ตรงนี้มีที่ให้สร้างสถานการณ์อยู่ โอ้โห แต่ไม่ไม่มีธนูอ่ะ ไม่เป็นไร เราไม่งอเว้ย อืม เราสู้ได้ด้วยตัวเอง เราไม่ต้องง้อใคร เอ้ย โอ้โห มานี่เลยมา ตายซะ ฟัน แทงเข้าไป เออ พร้อมๆกับมีดสั้น แทงคอ สตัน อืม อืม สตันมัน ฟันหัวหลุดเลย ใครเป็นรายต่อไป เยี่ยม นี่คือ assassin ในยุคของ Middle Earth เอ้ย ในยุคมืด ที่ Dark Lord ปกครอง อือหือ ท่าเฟี้ยวจริงๆ Assassin แห่งดินแดน Middle Earth เออ ไปเลย ฟันมัน เออ เยี่ยมเยี่ยม ฟันลบ เฮ้ย เคาน์เตอร์ แทง เออ เฮ้ยโหลด stun แทงมัน เออ เยี่ยมมาก โห แม่งมาไม่หยุดเลย แทงคอ ไอ้ฟันคอ เฮ้อ สู้มัน สู้มัน สู้ต่อไป ทาเคชิ อืม แทง เข้าตาเลย ตายเหอะ เอ้ย ลบ อีกห้าตัว อีกห้าตัว เฮ้ย นี่แหละ แทง ตัดคอ ลีลาแม่งผิวจะ อืม ถีบแม่ง เออ เออ ฟัน เออ ใครไปแล้วต่อไป เออ มึงใช่ไหม แทง อือหือ ตายซะ ไปตายซะเถอะที่รัก แทงมัน เออ เฮ้ย เฮ้ย แทง แทงมัน หนึ่งและสอง มันมาแล้ว อุกะกุกะ อุกะกุกะ อุกะอุกะ มาเลยมา ได้เรื่อยๆครับ ได้เรื่อยๆ ได้เรื่อยๆ เออ ไออุกะอุกะมาเถอะ มา เออ เยี่ยม เดี๋ยวต้องแบนไอ้นี่ โอ้โห แม่งโคตรโหด โอ้โห ท่านี้มัน โอ้โห สุดยอด เมื่อมันถึงเวลามันจะใช้ได้ มันเป็นท่าแห่งตำนาน โอ้โห เกาะพัง แทงดิ เออ อื้อหือ ปักดินเลยอะ แม่งยังโหดอะ แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดวะ แม่งมาเรื่อยๆอะ หนีก่อน หนีก่อน ไปแอบก่อน ไปไป ไปแอบที่ไหนก่อน ไป ขอหาธนูด้วย มันกลัวอะไรวะ
Uga Kuga.
ควิกช็อต อ๋อ มันสเต็งนี่หว่า กลัวไฟ กลัวไฟเหรอจ๊ะ แต่ธนูอะธนู นี้ธนู นี้ดุก เออ เนี่ยแหละ แค่นี้ก็ยังดี เออ ไป กระโดด อยู่ทางนู้น มันอยู่ทางนู้น แล้วมัน เก่งกับ stealth วะ
Uga Kuga.
เวสตันบล็อกด้วย เนี่ยแหละ กูจะแบนตัวนู้น มึงบ้าไปแล้ว เออ เฮ้ยยา
You maggot! Maggot! Don't tire yourself out too much. You and me are gonna have lots of fun together.
ดูนะ สตันแล้วสตันไม่เข้า คอยดู สตันไม่เข้า เออ นั่นไงมันสตันกันได้ ไปดีกว่า โอ้โห แม่งอย่างเยอะ ไปตรงนี้ดีกว่า โอ้โห วิ่งอย่างเร็วอะ โอ้โห เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย กำลังดี มุมกำลังดี อื้อหือ เรียบร้อย เอ้ย อย่า อย่ามีใครมาขวาง อย่ามีใครมาขวาง เออ อย่าเพิ่งมีใครมาขวาง เฮ้ย เฮ้ย อย่าไป อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป เอา ไปดิ เอา ลงไป ลงไปดิ เอา เออ เอา ถอยไป เกะกะจัง เอานี่ เออ การดิ เออ โอ้ มีคนมาขวางอะ ก็ไอ้นี่ไม่ได้ดิ แบน แบนมันอะ อ๋อ แล้วก็นี่เลย นี่ นี่ เนี่ยแหละ ฆ่ามันเลย จบ ไอ้ห่า เอ้ย เจ้าตัวนี้ เรียบร้อย ตาย เออ ตาย จะแบนไหมก็แบนไม่ได้ เออ ก็เหลือ อืม ต้อง ต้องแบนในพวกนี้ให้หมดอีก อ้าว ก็ขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ บ๊ายบาย อืม ก็สวัสดีนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด sub ด้วยนะครับ สวัสดีครับ